ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
ข้อมูลสุขภาพนี่มีอยู่ทุกที่เลยนะครับ เดี๋ยวก็ว่าอย่างนั้นดี เดี๋ยวก็ว่าอย่างนี้ไม่ดี แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าอันไหนจริง อันไหนเป็นเรื่องแต่ง วันนี้เราจะมาลองสวมบทเป็นนักสืบกันดูครับ มาขุดคุยเบื้องหลังคำกล่าวอ้างทางการแพทย์ที่ฟังดูสุดโต่งมากๆ เพื่อหาเครื่องมือที่จะช่วยให้เราทุกคนประเมินข้อมูลสุขภาพต่างๆ ได้ดีขึ้นนั่นเองครับ เรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากคำกล่าวอ้างที่โอ้โหน่าตกใจมากจากคุณหมอท่านหนึ่งครับ เป็นคุณหมอที่สนับสนุนการกินเนื้อสัตว์แบบสุดๆ ไปเลย และคำกล่าวอ้างของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสวนทางกับความเชื่อทางการแพทย์หลัก ๆ ที่เราเคยได้ยินมาเลยแหละครับ และนี่แหละครับคือคำพูดที่จุดประกายการสืบสวนของเราในครั้งนี้เลย เขาบอกว่าค่า LDL ครั้งล่าสุดของผมสูงมากอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร โห เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ตัวเลข ห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ย ค่า LDL ที่ปกติเนี่ยนะครับ มันควรจะต่ำกว่า ร้อย ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น ห้าร้อยสามสิบสาม นี่มันคือสูงกว่าค่าปกติไปตั้ง ห้า เท่าเลยนะครับ เป็นตัวเลขที่แบบสูงจนไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับ โอเค แล้วเราจะไขปริศนาตัวเลขที่มันสูงปรีดขนาดนี้ได้ยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมีเครื่องมือที่ใช่ซะก่อน เครื่องมือที่จะช่วยให้เราคัดกรองได้ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อันไหนมันน่าเชื่อถือ อันไหนเป็นแค่ข้อมูลทั่วๆไป เครื่องมือที่ว่านี้เนี่ยเราจะเรียกมันง่าย ๆ ว่า หลักฐาน สาม ถุงครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถุงใบแรกเนี่ยก็คือข้อมูลดิบๆ จากห้องแลบเลย ถุงใบที่ สอง คือพวกงานวิจัยในประชากรที่เขาจะมองหาความเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์กัน และถุงใบที่ สาม อันนี้แหละครับคือที่สุดเลย เป็นมาตรฐานสูงสุดเลย นั่นก็คือการทดลองแบบสุ่ม และมีกลุ่มควบคุม ซึ่งเป็นวิธีเดียวเลยนะครับ ที่จะพิสูจน์ความเป็นเหตุเป็นผลได้จริง ๆ เอาละครับ พอมีเครื่องมือพร้อมแล้วก็ได้เวลาเริ่มสืบสวนกันเลย เราจะมาใช้หลักฐาน สาม ถุงของเรานี่แหละ ตรวจสอบคำกล่าวอ้างต่างๆ เกี่ยวกับค่า LDL ที่ว่ามานี่กันครับ มาเริ่มกันที่คำกล่าวอ้างแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ได้ยินกันบ่อยมากเลย ก็คือความคิดที่ว่าคอเลสเตอรอลดีหรือ HDL เนี่ย มันสามารถหักล้างความเสี่ยงจากคอเลสเตอรอลเลวหรือ LDL ได้ เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่านะ แล้วความเชื่อนี้มันมาจากไหนกันล่ะ ก็ต้องบอกว่ามันมาจากหลักฐานในถุงที่ สอง ครับ ที่มันชี้ให้เห็นแค่ความสัมพันธ์กันเฉยๆ แต่พอเราเอาเครื่องมือที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างถุงที่ สาม มาทดสอบเท่านั้นแหละครับ ผลลัพธ์นี่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย การทดลองแบบสุ่มหลายสิบชิ้น และมีการวิเคราะห์ครั้งใหญ่มหึมาที่รวบรวมมาถึง สามสิบเก้า งานวิจัย สรุปตรงกันเป๊ะเลยครับว่า การเพิ่ม HDL เนี่ยมันไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจเลยแม้แต่น้อย มาถึงคำกล่าวอ้างต่อไป อันนี้คือประเด็นหลักเลยครับที่เขาบอกว่าค่า LDL สูงๆ เนี่ย มันไม่เป็นอันตรายหรอก ถ้าคนคนนั้นมีสุขภาพเมตาบอลิซึมที่ดีอยู่แล้ว พูดง่ายๆก็คือตราบใดที่ไม่ได้เป็นเบาหวาน ไม่ได้เป็นโรคอ้วนอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วหลักฐานจากถุงที่ สาม ของเราว่ายังไงบ้างล่ะครับ อืม ผลการวิเคราะห์ครั้งใหญ่ ๆ จากการทดลองแบบสุ่มเนี่ยนะ ชัดเจนมากครับ คือไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเบาหวานหรือไม่จะมีปัจจัยเสี่ยงทางเมตาบอลิซึมอื่น ๆ หรือเปล่า หรือจะต่างกันทั้งอายุเพศหรือว่าค่า บี เอ็ม ไอ ผลลัพธ์มันออกมาเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ นั่นก็คือการลด แอล ดี แอล ยังไงก็มีประโยชน์เสมอ เรียกได้ว่ามันลดความเสี่ยงได้โดยไม่ต้องไปสนปัจจัยอื่นเลยครับ ดังนั้นบทสรุปในประเด็นนี้ก็เลยชัดเจนมากครับว่า แอล ดี แอล สูงเนี่ยมันคือปัจจัยเสี่ยงโดยตัวของมันเองเลย ไม่สำคัญเลยว่าตัวชี้วัดสุขภาพด้านอื่น ๆ ของเราจะดูดีแค่ไหนก็ตามครับ แต่เดี๋ยวก่อน แล้วพวกงานวิจัยที่คนชอบยกมาอ้างกันล่ะครับ ที่แบบฟังดูเหมือนจะบอกว่าไขมันอิ่มตัวมันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเลยน่ะ อันนั้นล่ะครับว่ายังไง เรามาลองเจาะลึก สอง งานวิจัยที่ถูกยกมาอ้างบ่อยๆ กันดูนะครับ ชิ้นแรกเลยคืองานวิจัยมินนิโซตาฟังดูดีนะ แต่มันมีจุดอ่อนสำคัญครับ คือมันถูกสั่งให้หยุดกลางคัน แถมกลุ่มตัวอย่างก็ยังอายุน้อยเกินไปมากๆ ที่จะเห็นผลเรื่องโรคหัวใจได้ ส่วนงานวิจัยซิดนีย์นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ คือเขาเอาไขมันทรานส์มาใช้แทนไขมันอิ่มตัว ซึ่งไขมันทรานส์เนี่ยปัจจุบันเรารู้กันดีแล้วว่ามันอันตรายยิ่งกว่า จนถึงขั้นถูกสั่งห้ามใช้ไปแล้วนะครับ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ ก็คือว่าถึงแม้เราจะเอางานวิจัยที่มีจุดบกพร่องพวกนี้เนี่ยไปรวมอยู่ในการวิเคราะห์ขนาดใหญ่ด้วยก็ตาม ภาพรวมของหลักฐานทั้งหมดก็ยังคงชี้ไปในทิศทางเดียวกันอยู่ดีครับ นั่นก็คือการลดไขมันอิ่มตัวยังคงให้ประโยชน์อยู่ เอาละครับ พอเราหักล้างความเชื่อบางอย่างไปแล้วเนี่ย คราวนี้เราลองมาพลิกดูอีกด้านกันบ้างดีกว่าครับว่า หลักฐานเชิงเหตุและผลที่มันแข็งแกร่งมากๆเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของอาหารที่เน้นพืชเป็นหลักบ้าง ต้องบอกว่าหลักฐานจากถุงที่ สาม ในเรื่องนี้นี่มันทรงพลังมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับงานวิจัยที่ชื่อว่า Lyon Heart Study เนี่ยเขาพบว่าอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจซ้ำได้ถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หรืองานวิจัย PREDIMED ก็เจอว่าลดความเสี่ยงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคือการทดลองของ Stanford ยังยืนยันอีกว่าอาหารที่เน้นพืชเป็นหลักเนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอลได้จริง ๆ แม้ว่าน้ำหนักตัวจะไม่ได้ลดลงเลยก็ตาม แล้วประโยชน์ของมันเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องหัวใจอย่างเดียวนะครับ การทดลองแบบสุ่มเนี่ยแสดงให้เห็นประโยชน์ในวงกว้างมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดความดันโลหิต ช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้า ลดการอักเสบทั่วร่างกาย แล้วก็ยังช่วยให้ค่าต่างๆ ที่เกี่ยวกับโรคเบาหวานดีขึ้นด้วยครับ ที่สำคัญเลยนะครับ คือประโยชน์พวกนี้เนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนมากๆ แม้แต่ในการทดลองที่ให้คนเปลี่ยนจากการกินเนื้อแดง มาเป็นโปรตีนจากพืชโดยตรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่ว ถั่วเหลือง หรือพืชตระกูลถั่วต่างๆ ซึ่งนี่แหละครับคือหลักฐานเชิงเหตุและผลที่มันแข็งแกร่งมากๆเลย เอาละครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปของการสืบสวนของเราแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า บทเรียนสำคัญที่เราได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่ ประเด็นนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ คือประสบการณ์ของคนคนเดียวเนี่ย มันไม่ใช่หลักฐานที่เอามาตัดสินความเสี่ยงของคนส่วนใหญ่ได้ ลองนึกถึงเรื่องนี้ดูสิครับ เราทุกคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องของคนที่สูบบุหรี่มาทั้งชีวิต แต่ก็ไม่เห็นเป็นมะเร็งปอดใช่ไหมครับ แต่เรื่องเล่าของคนคนเดียวนั้นน่ะ มันไม่ได้ไปลบล้างความจริงที่ว่าสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วการสูบบุหรี่มันเสี่ยงมากๆเลยนะครับ ตรรกะเดียวกันเป๊ะๆเลยครับที่เอามาใช้กับเรื่องอาหารและคอเลสเตอรอลได้ และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ข้อสรุปด้านสุขภาพที่น่าเชื่อถือที่สุดเนี่ย มันไม่ได้มาจากคำกล่าวอ้างลอยๆ หรือจากงานวิจัยแค่ชิ้น สอง ชิ้นนะครับ แต่มันมาการจากการมองภาพรวมของหลักฐานทั้งหมดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้น้ำหนักกับข้อมูลจากถุงที่ สาม ที่เป็นข้อมูลเชิงเหตุและผล นี่แหละครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และสุดท้ายนี้นะครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่มันขัดแย้งกันไปหมดเนี่ย มันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า แล้วอะไรล่ะ ที่เราจะยึดเป็นแหล่งความจริงได้ บางทีการเข้าใจกรอบความคิดที่เราคุยกันในวันนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ในการค้นหาคำตอบนั้นก็ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเรื่องเปิดประเด็นที่เออน่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือมีคุณหมอท่านหนึ่งแชร์ในโซเชียลเนี่ยแหละค่ะ ว่าท่านทานเนื้อสัตว์เยอะมาก วันละกว่าครึ่งกิโลกรัมเลยนะคะ แล้วพอไปตรวจเลือด ปรากฏว่าค่า แอล ดี แอล หรือที่เอ่อเราเรียกกันติดปากว่าไขมันเลวเนี่ย พุ่งสูงปรี๊ดถึง ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
โอ้โห สูงมากเลยนะครับนั่น
ใช่ค่ะ ซึ่งค่าปกติมันควรจะต่ำกว่าร้อยใช่ไหมคะ เรื่องนี้ก็เลยเอ่อจุดประเด็นคำถามขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้ว แอล ดี แอล สูงเนี่ยมันอันตรายเสมอไปจริงหรือเปล่า หรือว่ามันมีบริบทอื่นที่เราต้องดูด้วย วันนี้เราเลยจะมาคุยแคะแกะเกาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ ทั้งงานวิจัยการวิเคราะห์ต่าง ๆ นะคะ ที่พูดถึงเรื่องคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล โดยเฉพาะเลย แล้วก็มีความเชื่อเรื่อง HDL หรือไขมันดีด้วยค่ะ รวมถึงผลกระทบจริง ๆ ต่อสุขภาพหัวใจ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือบทบาทของอาหารที่เน้นพืชเป็นหลัก ว่ามันช่วยได้จริงแค่ไหนกันแน่
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสำรวจหลักฐานเหล่านี้แหละค่ะ แบบรอบด้านเลย เพื่อให้เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องนี้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ที่เราควรรู้ค่ะ มาเริ่มกันที่ความเชื่อแรกเลยนะคะ ที่ได้ยินบ่อยมากจริง ๆ เรื่อง HDL หรือไขมันดีเนี่ยค่ะ ที่เขาว่ากันว่าถ้ามี HDL สูงๆ จะเหมือนมีเกราะป้องกัน ช่วยลดความเสี่ยงจาก แอล ดี แอล ที่สูงได้ อันนี้มันจริงไหมคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าความเชื่อนี้มันแพร่หลายจริง ๆ นะครับ แต่เอ่อต้องบอกว่าแนวคิดนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากงานวิจัยเชิงสังเกตการณ์นะครับ คือเป็นการศึกษาที่ดูแค่ความสัมพันธ์ทางสถิติเท่านั้นเอง ไม่ได้บอกเหตุและผลโดยตรง
อ๋อ หมายถึงว่าแค่เห็นว่าสองอย่างนี้มันไปด้วยกัน แต่ไม่ได้แปลว่าอันนึงทำให้อีกอันเกิดขึ้น
ทีนี้พอมีการนำแนวคิดเรื่อง HDL ไปทดสอบอย่างจริงจัง ในงานวิจัยที่น่าเชื่อถือกว่า คือแบบสุ่ม และมีกลุ่มควบคุม หรือที่เราเรียกว่า อาร์ ซี ที เอส เนี่ยแหละครับ เขาพบว่าการพยายามเพิ่มระดับ HDL ด้วยยาหรือวิธีการต่างๆ อืม ไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างที่เคยเชื่อกันครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับผม ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมีการทำสิ่งที่เรียกว่า meta analysis หรือการวิเคราะห์อภิมาน ซึ่งเอ่อเป็นการรวบรวมผลจาก อาร์ ซี ที เอส หลาย ๆ สิบ ชิ้นเลย ในกรณีนี้คือ สามสิบเก้า การทดลองนะครับ แล้วก็รวมถึงการศึกษาทางพันธุกรรมด้วย ที่ไปดูคนที่เกิดมามี HDL สูงหรือต่ำโดยธรรมชาติ ผลลัพธ์ก็ยังยืนยันไปทางเดียวกันครับ คือระดับ HDL สูงหรือต่ำเนี่ยไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อความเสี่ยงโรคหัวใจเท่าไหร่
โห ชัดเจนเลยนะคะ
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลย ที่ชี้ว่าเราต้องดูเอ่อคุณภาพของหลักฐานด้วย ไม่ใช่แค่เห็นว่ามันสัมพันธ์กันแล้ว จะสรุปว่าเป็นเหตุเป็นผลกันเสมอไป
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าความเชื่อที่ว่า HDL ดีช่วยชดเชย LDL ร้ายได้เนี่ย เอ่ออาจจะไม่ได้จริงซะทีเดียวถ้าดูจากหลักฐานเชิงทดลอง
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อปัจจุบันความเข้าใจในวงการแพทย์จริง ๆ เริ่มขยับไปมองที่จำนวนของอนุภาคไลโปโปรตีนมากกว่าครับ
จำนวนอนุภาค
ครับ คือไอตัวไลโปโปรตีนเนี่ยมันเหมือนเป็นยานพาหนะขนส่งไขมันในเลือดใช่ไหมครับ หมอเขาเริ่มมองว่าจำนวนยานพาหนะทั้งหมดเนี่ยสำคัญกว่าปริมาณคอเลสเตอรอล LDL หรือไตรกลีเซอไรด์ที่อยู่ในยานแต่ละคัน แต่ว่าโดยทั่วไปนะครับ ค่า LDL ที่เราตรวจกันเนี่ย มันก็ยังพอใช้เป็นตัวแทนได้ค่อนข้างดีในคนส่วนใหญ่ เพราะมันมักจะสัมพันธ์กับจำนวนอนุภาคพวกนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะเรื่อง HDL ทีนี้กลับมาที่พระเอกของเราวันนี้ LDL สูงเนี่ย มีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าถ้าสุขภาพด้านเมตาบอลิกเราดีมากๆเลยนะ เช่น ไม่เป็นเบาหวาน ไม่อ้วน ระดับการอักเสบในร่างกายต่ำแบบนี้ LDL สูงหน่อยอาจจะไม่เป็นไรก็ได้ อันนี้จริงไหมคะ
ครับ เป็นสมมุติฐานที่เอ่อฟังดูมีเหตุผลนะครับ ฟังดูดีทีเดียว แต่พอเราไปไล่ดูหลักฐานระดับสูงอย่าง อาร์ ซี ที อีกครั้งเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันค่อนข้างจะเอ่อไปในทางตรงกันข้ามอย่างชัดเจนเลยครับ
โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอคะ มีข้อมูลอะไรบ้างคะที่ชี้แบบนั้น
มีเยอะมากเลยครับ แต่ผมจะลองเออสรุปภาพรวมให้เห็นภาพชัดๆนะครับ คือมีการทำ meta analysis ที่รวบรวมผลจาก อาร์ ซี ที ถึง สิบสี่ ชิ้นเลยนะฮะ เขาพบว่าประโยชน์ของการลด LDL ในการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ย มันเท่ากันเลยครับ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเบาหวานหรือไม่เป็นเบาหวานก็ตาม
หมายความว่าไม่ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องน้ำตาลหรือไม่ การลด แอล ดี แอล ก็ยังให้ประโยชน์เหมือนกันเป๊ะ
ถูกต้องครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมี อาร์ ซี ที ขนาดใหญ่อีกหลายชิ้นเลย ที่ศึกษาในกลุ่มคนที่มีและไม่มีภาวะที่เรียกว่า metabolic syndrome
ค่ะ ที่เป็นกลุ่มอาการเสี่ยงโรคหัวใจกับเบาหวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรือศึกษาในคนที่มีระดับน้ำตาลสูง หรือคนที่มีภาวะอ้วน ผลก็ออกมาเหมือนเดิมเป๊ะครับ คือการลด แอล ดี แอล เนี่ยมีประโยชน์กับทุกคนในการลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ไม่ว่าจะมีปัญหาสุขภาพเมตาบอลิกเหล่านี้ร่วมด้วยหรือไม่ก็ตาม
โห ฟังดูเหมือนหลักฐานมันค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ยังมีอีกนะครับ มี Meta Analysis ที่ใหญ่มาก ๆ เลย รวบรวมข้อมูลจากคนเกือบแสนคน ก็ยืนยันว่าการลด แอล ดี แอล ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ราวๆ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และประโยชน์นี้เนี่ยมันกระจายไปทุกกลุ่มย่อยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุ เพศ ประวัติโรคหัวใจเดิม หรือระดับไตรกลีเซอไรด์ก็ตาม
ทุกกลุ่มจริง ๆ
ครับ หรือถ้าดูเรื่องน้ำหนักตัว ก็มี Meta Analysis อีกชิ้นหนึ่ง ที่ชี้ว่าลด แอล ดี แอล ก็มีประโยชน์ทั้งในคนผอม คนน้ำหนักเกิน และคนอ้วน หรือแม้แต่เรื่องการอักเสบนะครับ การลด แอล ดี แอล ก็ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ โดยไม่ขึ้นกับระดับการอักเสบเดิมเลยครับ
ข้อมูลแน่นมากค่ะตรงนี้ เหมือนกับว่าไม่ว่าเราจะพยายามแบ่งกลุ่มคนตามปัจจัยสุขภาพอื่น ๆ ยังไง ผลก็ยังเหมือนเดิม คือ แอล ดี แอล ต่ำลง ความเสี่ยงโรคหัวใจก็น้อยลง
ใช่ครับ หรือถ้าดูเรื่องความดันโลหิตสูง ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
การวิเคราะห์ข้อมูลคนเกือบครึ่งล้านคน ก็พบว่า แอล ดี แอล สูงกับความดันสูงเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่แยกจากกันเลยนะครับ คือการจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ช่วยลดความเสี่ยงแล้ว แต่การจัดการทั้งสองอย่างพร้อมกัน ยิ่งลดความเสี่ยงได้มากขึ้นไปอีก สรุปคือจากการที่ผมไปค้นคว้ามาอย่างละเอียดเนี่ย ผมยังไม่เจอ อาร์ ซี ที ที่น่าเชื่อถือแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ ที่สนับสนุนแนวคิดว่า แอล ดี แอล สูงไม่อันตรายถ้าสุขภาพด้านอื่นดี
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยครับ แต่กลับเจอ อาร์ ซี ที หลายสิบชิ้นเลยที่ชี้ไปในทางตรงกันข้ามอย่างชัดเจน คือการควบคุม แอล ดี แอล ให้อยู่ในระดับปกติ มีประโยชน์กับทุกคนครับ ไม่มียกเว้น
โอ้โห ชัดเจนมากค่ะ มันเหมือนกับที่เราคุยกันเล่นๆก่อนหน้านี้เลยที่เอ่อหนูเปรียบเทียบว่าคงไม่มีใครบอกว่าสูบบุหรี่จัดไม่เป็นไรหรอก ตราบใดที่ไม่อ้วนและไม่เป็นเบาหวานใช่ไหมคะ
ครับหัวเราะเล็กน้อย
เพราะปัจจัยเสี่ยงมันก็คือปัจจัยเสี่ยงในตัวมันเองเนาะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ ตรงประเด็นเลยครับ
ทีนี้มีอีกมุมหนึ่งค่ะที่คนก็ยังสงสัยกันอยู่ เกี่ยวกับเรื่องบริบทอย่างเช่น การอดอาหารเนี่ยค่ะ ซึ่ง เอ่อมันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เราทำมานานแล้วเนอะในเชิงวิวัฒนาการ บางครั้งก็ทำให้ค่า LDL สูงขึ้นได้ แล้วแบบนี้มันจะเป็นอันตรายเหรอคะ หรืออย่างงานวิจัยเก่าๆ บางชิ้นที่บางคนก็ยกมาอ้างว่า ไขมันอิ่มตัวหรือ LDL อาจจะไม่แย่อย่างที่คิด เรื่องพวกนี้เราควรจะตีความยังไงดีคะ
ครับ คำถามดีมากเลยครับ ต้องแยกประเด็นกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องการอดอาหารหรือการเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆ ในร่างกายแบบชั่วคราวเนี่ย เช่น ความดันขึ้นตอนออกกำลังกาย หรือ LDL สูงขึ้นช่วงสั้นๆ ตอนอดอาหาร อันนี้มันถือเป็นการตอบสนองปกติของร่างกายครับ ไม่เหมือนกับการมีค่า LDL หรือความดันโลหิต สูงเรื้อรังตลอดเวลาเป็นปีๆ อันนั้นคือปัจจัยเสี่ยงจริง ๆ ที่เรากังวลกัน
อ๋อ ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ คือต้องแยกระหว่างการแกว่งตัวชั่วคราว กับภาวะที่มันสูงค้างอยู่นาน
ทำไปได้แค่ประมาณปีเดียวเอง จากที่วางแผนไว้เกือบสี่ ปี
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เอ่อรายละเอียดลึกๆ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผลคือระยะเวลามันสั้นไป บวกกับผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่อายุน้อยด้วย ระยะเวลาแค่นั้นในคนอายุน้อย มันไม่นานพอจะเห็นผลกระทบต่อโรคเรื้อรังอย่างโรคหัวใจได้ชัดเจนหรอกครับ
เหมือนยังไม่ทันเห็นผลอะไรเท่าไหร่ก็จดไปก่อน
ประมาณนั้นครับ ส่วน Sydney Diet Heart Study นี่มีประเด็นสำคัญเลยคือ กลุ่มที่ให้ลดไขมันอิ่มตัวเนี่ยเขาดันไปให้กินมาการีนชนิดพิเศษแทน ซึ่งตอนนั้นเอ่อยุค หกสิบ นะครับ ยังไม่มีใครรู้ว่ามาการีนชนิดนั้นมันมีไขมันทรานส์ trans fat สูงปรี๊ดเลย
ไขมันทรานส์ตัวร้ายเลยนี่คะ
ใช่ครับ ปัจจุบันเรารู้เลยว่าไขมันทรานส์นี่แย่มาก อาจจะแย่กว่าไขมันอิ่มตัวด้วยซ้ำ การทดลองนี้เลยเหมือนกับเปลี่ยนจากไขมันตัวหนึ่ง ไปเจออีกตัวที่อาจจะแย่กว่า ผลมันก็เลยออกมาดูไม่ดีนะครับ
อ้าว กลายเป็นว่าแทนที่จะพิสูจน์เรื่องไขมันอิ่มตัว กลับกลายเป็นผลเสียจากไขมันทรานส์ไปซะอย่างนั้น
ถูกต้องครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ แม้เราจะลองรวมผลจากงานวิจัยที่มีข้อจำกัดเหล่านี้ เข้าไปใน Meta Analysis ของ อาร์ ซี ที เอส ทั้งหมดเกี่ยวกับการแทนที่ไขมันอิ่มตัว ซึ่งมีมากกว่า สิบห้า ฉบับนะครับ ภาพรวมสุดท้ายก็ยังชี้ชัดเจนอยู่ดีครับว่า การแทนที่ไขมันอิ่มตัวด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน อย่างเช่นน้ำมันพืชส่วนใหญ่เนี่ยช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้อย่างมีนัยสำคัญ
โอ้คือถึงรวมงานวิจัยที่มีปัญหาเข้าไป ผลสรุปใหญ่ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ครับ การเลือกหยิบเฉพาะงานวิจัยบางชิ้นที่ผลดูต่างออกไป โดยไม่มองภาพรวมของหลักฐานทั้งหมดเนี่ย เป็นสาเหตุหลักเลยครับ ที่ทำให้คนสับสนเรื่องโภชนาการกันเยอะมาก
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนต้องดูภาพใหญ่ไม่ใช่เลือกเฉพาะส่วนที่ตรงใจเรา แล้วเรื่องการตรวจแคลเซียมสกอร์หรือ ซี เอ ซี ล่ะคะ ที่บางคนบอกว่าถ้าได้ค่าเป็นศูนย์ก็แปลว่าหลอดเลือดยังสะอาดแม้ LDL จะสูงปรี๊ดเลย
ครับ การตรวจ ซี เอ ซี หรือ Calcium Score เนี่ย มันเป็นการสแกนหาแคลเซียม ที่ไปเกาะตามผนังหลอดเลือดแดงนะครับ ซึ่งแคลเซียมเนี่ยมันมักจะไปเกาะบนคราบพลัก ที่มันสะสมมานานจนเริ่มแข็งตัวแล้ว หรืออยู่ในระยะท้ายๆแล้วนะครับ
อ๋อ คือเป็นระยะหลังๆแล้ว
ใช่ครับ มันอาจจะตรวจไม่เจอคราบพลักในระยะเริ่มต้น ที่ยังเป็นไขมันนิ่มๆ ยังไม่มีแคลเซียมไปเกาะ ดังนั้นการที่ตรวจไม่พบแคลเซียม หรือ ซี เอ ซี เป็นศูนย์ ในคนที่เพิ่งมี LDL สูงมาไม่กี่ปีเนี่ย มันไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีคราบพลักเริ่มต้นอยู่เลย และที่สำคัญคือมันไม่ได้ลบล้างความเสี่ยงจาก LDL สูงในระยะยาวครับ อีกอย่างคือ กรณีศึกษาเฉพาะบุคคล เช่นคนสูบบุหรี่จัดแต่ไม่เป็นมะเร็งปอด หรือคน LDL สูงแต่ ซี เอ ซี เป็นศูนย์เนี่ย มันไม่สามารถเอามาหักล้างหลักฐานความเสี่ยงในระดับประชากร ที่ได้จากงานวิจัยขนาดใหญ่ได้นะครับ
ชัดเจนค่ะ ขอบคุณที่อธิบายเรื่องข้อจำกัดต่างๆนะคะ ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องอาหารจากพืชค่ะ ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ว่า ดีต่อสุขภาพมากๆเลย อันนี้เป็นแค่ความเชื่อหรือว่ามันมีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่พิสูจน์ความเป็นเหตุเป็นผลมารองรับจริง ๆ คะ
เรื่องนี้ต้องบอกว่ามีหลักฐานสนับสนุนที่ อืม แข็งแกร่งมากจริง ๆ ครับ และส่วนใหญ่ก็มาจาก อาร์ ซี ที ซึ่งเป็นหลักฐานเชิงสาเหตุที่น่าเชื่อถือที่สุดเลย
น่าสนใจมากค่ะ มีตัวอย่างไหมคะว่า อาร์ ซี ที เอส เหล่านั้นบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับพืชผัก
มีเยอะมากเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น การศึกษาจากสแตนฟอร์ดที่ดังมาก เขาพบว่าแค่เปลี่ยนมากินอาหารเน้นพืชเป็นหลัก หรือ plant based เนี่ย ก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้แล้วนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ลดน้ำหนัก หรือไม่ได้เปลี่ยนสัดส่วนสารอาหารหลักคือไขมันค่าโปรตีนเลยก็ตาม แค่เปลี่ยนชนิดอาหารก็เห็นผลแล้ว
แค่เปลี่ยนเป็นพืชก็ลดได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ หรือมี อาร์ ซี ที ขนาดใหญ่อย่าง Women's Health Initiatives ที่ทำในผู้หญิงเยอะมาก พบว่ากลุ่มที่กินอาหารไขมันต่ำ เน้นผักผลไม้ธัญพืชเยอะๆ มีความเสี่ยงมะเร็งเต้านม โรคหัวใจ แล้วก็เบาหวานลดลงด้วยครับ
แล้วพวกอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนล่ะคะ ที่เน้นพืชเยอะๆเหมือนกัน อันนั้นมีหลักฐานไหมคะ
โอ้โห อันนั้นชัดเจนมากครับ การศึกษาดัง ๆ อย่าง Lyon Heart Study หรือ PREDIMED เนี่ย ที่ให้คนกินอาหารเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งมันอุดมไปด้วยผัก ผลไม้ ถั่ว ธัญพืช น้ำมันมะกอกใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
พบว่าสามารถลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจซ้ำในคนที่เคยเป็นแล้วได้ถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห เยอะมาก
ครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจโดยรวมในคนทั่วไปได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ นอกจากนี้ยังมี อาร์ ซี ที สิ่งอื่นอีกเยอะแยะเลยที่แสดงให้เห็นว่าอาหารแนวนี้ช่วยเรื่องสุขภาพจิตก็ได้ ลดความดันโลหิตก็ดี คล้ายๆ DASH Diet นะครับ หรือแม้แต่การศึกษาที่ดูเฉพาะเรื่องเช่น การกินผักผลไม้เยอะๆ หก ส่วนขึ้นไปต่อวัน หรือกินธัญพืชเต็มเมล็ด สาม ส่วนต่อวัน กินไฟเบอร์สูงๆ หรือกินพืชตระกูลถั่วเป็นประจำ พวกนี้ล้วนเชื่อมโยงกับผลดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ลดการอักเสบ ควบคุมน้ำหนัก ควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นทั้งนั้นเลยครับ
ฟังดูเหมือนกับว่า ยิ่งกินพืชผักผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี ถั่วต่างๆ มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลดีต่อสุขภาพหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และที่น่าสนใจมาก ๆ คือมี อาร์ ซี ที บางชิ้นนะครับ เขาเปรียบเทียบประสิทธิภาพกันแล้วพบว่าอาหารที่เน้นพืชเป็นหลักเนี่ยมีประสิทธิภาพในการลดคอเลสเตอรอลและการอักเสบได้เทียบเท่ากับการใช้ยาบางชนิดด้วยซ้ำไปครับ
โอ้โห เทียบเท่ากับยาเลยเหรอคะ แล้วถ้าเทียบพืชกับอาหารประเภทอื่นโดยตรงล่ะคะ มีข้อมูลไหม
มีครับ มีการทำ Meta Analysis ของ อาร์ ซี ที ที่พบประโยชน์ต่อหัวใจชัดเจนเลย เมื่อเราแทนที่เนื้อแดงด้วยโปรตีนจากพืช เช่นพวกถั่วต่างๆ หรือถั่วเหลือง หรือมี อาร์ ซี ที ที่ออกแบบมาอย่างดีมากๆเลยนะครับ เป็นแบบ Double Blind Placebo Controlled ซึ่งน่าเชื่อถือมากในการทดสอบอาหาร เขาพบว่าการกินบลูเบอรี่วันละหนึ่งถ้วยทุกวัน ช่วยลดความดัน แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดได้ดีกว่ายาหลอกอย่างชัดเจน
บลูเบอรี่นี่เอง
ครับ หรือการกินข้าวโอ๊ตที่มีเบต้ากลูแคนเยอะๆ ก็มี อาร์ ซี ที แบบเดียวกันยืนยัน ว่าช่วยลดน้ำหนัก ลดไขมันในร่างกาย แล้วก็ลดไขมันพอกตับได้ดีกว่ายาหลอกเช่นกัน
แสดงว่าประโยชน์ของพืชเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพราะเรากินของไม่ดีน้อยลง แต่ตัวพืชเองมันก็มีสารอาหารที่ดีจริง
ใช่เลยครับ มี อาร์ ซี ที ที่เปรียบเทียบโดยตรงเลย พบว่าระดับไลโปโปรตีนตัวร้าย อย่าง แอล ดี แอล หรือ ApoB เนี่ย มันสูงขึ้นเมื่อกินโปรตีนจากเนื้อแดงหรือแม้แต่เนื้อขาว เทียบกับเมื่อกินโปรตีนจากพืชในปริมาณเท่ากัน
ๆ แม้แต่เนื้อขาวก็สู้โปรตีนพืชไม่ได้เหรอฮะ
ในงานวิจัยนั้นเป็นอย่างนั้นครับ หรือแม้แต่การทดลองเล็กๆ ที่ให้ผู้ป่วยเบาหวาน ลองเปลี่ยนจากกินเนื้อแดงมาเป็นกินพืชตระกูลถั่วแค่ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ โดยควบคุมพลังงานและสารอาหารหลักอื่นๆ ให้เท่าเดิมเป๊ะๆเลยนะฮะ ก็ยังพบว่าช่วยให้ค่าไขมันและน้ำตาลในเลือดดีขึ้นได้ สรุปง่ายๆเลยคือมีหลักฐานเชิงสาเหตุนะครับ ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์จาก อาร์ ซี ที เอส นับร้อยร้อยชิ้นเลย ที่ยืนยันอย่างสอดคล้องกันว่า อาหารที่เน้นพืชเป็นหลักเนี่ยมันส่งเสริมสุขภาพอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ดีกว่าอาหารแปรรูปหรืออาหารขยะเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นประโยชน์ที่เหนือกว่าเมื่อเทียบกับอาหาร whole food อื่นๆ หรือยาหลอกด้วยซ้ำนี่จึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมคำแนะนำด้านโภชนาการจากองค์กรสุขภาพทั่วโลกถึงได้คล้ายคลึงกันมาก คือเน้นให้บริโภคพืชผักผลไม้ธัญพืชเต็มเมล็ดถั่วและเมล็ดพืชต่างๆ ให้มากๆครับ
ฟังทั้งหมดนี่แล้ว รู้สึกว่าภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องความสำคัญของการควบคุม แอล ดี แอล แล้วก็บทบาทของอาหารจากพืช ดูเหมือนว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันหนักแน่นไปในทิศทางนี้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ความสอดคล้องกันของหลักฐานจากงานวิจัยหลาย ๆ ประเภทเลย ตั้งแต่การสังเกตการณ์ไปจนถึง อาร์ ซี ที และก็ Meta-analysis เนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้เราค่อนข้างมั่นใจในข้อสรุปเหล่านี้ครับ และก็เป็นที่มาของคำแนะนำด้านสุขภาพที่เราได้ยินกันบ่อย ๆ นั่นแหละครับ แต่แน่นอนครับ อย่างที่เราคุยกันมาตลอด ทุกอย่างมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อย มี nuance ของมันอยู่ ไม่ได้แปลว่าเราต้องกินแต่พืชร้อยเปอร์เซ็นต์หรือห้ามกินอาหารจากสัตว์เลยแม้แต่น้อย
ค่ะ
รูปแบบการกินที่ดีต่อสุขภาพมาก ๆ อย่างอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย ก็ยังมีปลา หรือผลิตภัณฑ์นม หรือเนื้อสัตว์อื่น ๆ ในปริมาณที่เหมาะสมได้เหมือนกันนะครับ สิ่งสำคัญคือการไม่ตีความเกินจริง หรือเอ่อเลือกเชื่อเฉพาะข้อมูลบางส่วนที่มันตรงกับความชอบของเรา จนมองข้ามหลักฐานส่วนใหญ่ไปนะครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ การมองภาพรวมของหลักฐานทั้งหมดอย่างรอบด้าน น่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ มาถึงช่วงท้ายของการเจาะลึกกันในวันนี้แล้วนะคะ ขอสรุปประเด็นหลักที่เราได้คุยกันไปอีกครั้งนะคะ ตั้งแต่เรื่องที่เราอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ HDL ว่าไม่ได้เป็นตัวป้องกันโดยตรง หลักฐานที่ชัดเจนมากๆว่า LDL สูง คือความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ไม่ว่าสุขภาพด้านอื่นของเราจะดูดีแค่ไหนก็ตาม ข้อควรระวังในการตีความงานวิจัยเก่าๆ หรือผลตรวจบางอย่าง เช่น calcium score แล้วก็สุดท้ายคือหลักฐานที่หนักแน่นและมากมายมหาศาล ที่สนับสนุนประโยชน์ของการทานอาหารที่เน้นพืชเป็นหลักต่อสุขภาพโดยรวมของเราค่ะ
ครับผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ การที่เราได้เข้าใจเรื่องลำดับชั้นของหลักฐาน หรือ hierarchy of evidence ในวันนี้ว่าหลักฐานแบบไหนน่าเชื่อถือมากน้อยต่างกันเนี่ย มันจะช่วยให้เราประเมินข้อมูลสุขภาพที่เราเจอในชีวิตประจำวันได้อย่างมีวิจารณญาณมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง หรือจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ การลองปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันดู เพื่อเพิ่มสัดส่วนของผัก ผลไม้ธัญพืชหรือถั่วต่างๆ ในมื้ออาหารของเราเนี่ย มันอาจจะส่งผลดีต่อสุขภาพของเราในระยะยาวมากกว่าที่เราคิดหรือเปล่าครับ
หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ และจุดประกายให้ทุกท่านไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เพื่อนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสุขภาพของตัวเองกันต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ